เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเด็กนะคะ เราก็เลยจะมาถามเด็กๆกันว่า ถ้าเกิดว่าในวันเด็กสามารถขอพรได้หนึ่งข้อจะขออะไรกันปะเดี๋ยวเราไปถามน้องๆกัน
ให้พี่เกดเลี้ยงขนมค่ะ
อ้าว <laughs> เสียตังค์แล้วหนึ่งอ่ะ
ให้พี่เกดมาพรุ่งนี้
อ๋อไพ่ไปเก็บมาพรุ่งนี้ วันเด็กอ่ะ
ให้พี่เกดมาพรุ่งนี้
ไม่มีใครขอพรให้ตัวเองเลยเหรอลูก
ขอให้พี่เกดเอาของขวัญมาให้พรุ่งนี้
เอออ่ะ
อยากให้พี่เกดมาอีก
อ่ะหนุ่มๆ
ผมอยากได้จักรยานครับ
อ๋ออยากได้จักรยานโอเค อยากได้อะไร
ผมไม่อยากให้เรียนคณิตครับ
ไม่อยากเรียนคณิต เป็นความฝันวัยเด็กทุกคน
ลูกฟุตบอลหนึ่งลูกครับ
ลูกฟุตบอลหนึ่งลูก อ่ะเราล่ะ
รองเท้าสตั๊ดครับ
รองเท้าสตั๊ดอ่ะเป็นนักบอลชัวร์เลยนะอ่ะเราล่ะ
จิ๊กซอว์ครับ
อ่า
ลูกฟุตซอลสามลูกครับ
เตะคนเดียวสามลูกแล้วหนูมีสองเท้านะ
ไอโฟนสิบหกครับ
โอ้ยโอ้ยมันขอแพงจังอ่ะ
อยากได้รองเท้าฟุตซอลครับ
อ่าอย่างนั้นนะคะผู้ชมอ่ะเราอยากได้อะไร
อยากได้ Nintendo Switch ครับ
โอ้ยนี่ขอแพงแล้ว Nintendo Switch อ้าวคิดความฝันวัยเด็กนะคะ เด็กๆก็จะอยากได้ฟุตบอลฟุตซอลอะไรเงี้ยผู้ชายเนาะ Nintendo iPhone อะไรอย่างงี้ ผู้หญิงก็จะแบบว่าอยากให้พี่เกณฑ์มาอีกวันหนึ่งไม่มีใครขอพรให้ตัวเองเลย